ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ ห้องทำงานของอาจารย์ที่ดูขรึมๆหน่อย มีกองหนังสือเต็มไปหมดเลย แล้วก็นะคะมีนักเรียนคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับของขวัญ ซึ่งมันก็คือขวดน้ำแร่พลาสติกธรรมดาธรรมดาขวดหนึ่ง วันนี้เราจะไม่ได้มาแค่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเฉยๆนะคะ แต่เราจะใช้เรื่องราวที่น่าทึ่งนี้แหละค่ะ เป็นเหมือนกรณีศึกษา เพื่อเจาะลึกลงไปถึงแก่นของคำว่าคุณค่า ว่าจริงๆ แล้วเราตัดสินคุณค่าของสิ่งต่างๆ หรือแม้กระทั่งผู้คนเนี่ยจากอะไรกันแน่ จากราคา จากรูปลักษณ์ภายนอก หรือว่าจากประสบการณ์ที่มันมอบให้เรากันแน่
ใช่เลยครับ ประเด็นหลักที่เราจะมาคุยกันวันนี้มันคือเรื่องของเอ่อคุณค่าที่เรามองเห็นเทียบกับคุณค่าที่แท้จริง คือเรื่องนี้มันเซตฉากให้เราเห็นภาพชัดมากเลยนะ มีไวน์ราคาแพงระยับในขวดหรูๆมาเจอกับของเหลวปริศนาในขวดน้ำพลาสติก สิ่งที่เราจะได้เห็นคือ เมื่อคนเราได้เจอกับของที่ดีที่สุดในชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ย มันจะเกิดปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรียกว่า การที่ผลลัพธ์มันหักล้างความคาดหวังไปไกลลิบเลย ซึ่งมันจะสร้างผลกระทบที่รุนแรงกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ฉากแรกเลยที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น ณ ห้องทำงานของอาจารย์หวูใต้ ซึ่งตอนนั้นมีอาจารย์ใหญ่หลี่เสวยซูอยู่ด้วย ทั้งสองคนกำลังมองแก้วในมือที่เพิ่งถูกรินเครื่องดื่มจากขวดน้ำแร่ของนักเรียนที่ชื่อเย่หยู บรรยากาศตอนนั้นยังเต็มไปด้วยความกังขาอยู่เลยนะคะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการลิ้มรสที่ต่างกันสุดขั้วเลย อาจารย์หวูใต้เนี่ย แกเป็นที่รู้กันว่าเป็นคอไวน์ตัวจริง แกก็จะค่อยๆ ยกแก้วขึ้นมาดมกลิ่นก่อน ค่อยๆ จิบละเลียด ให้รสชาติมันกระจายไปทั่วปาก คือทำตามตำราเป๊ะๆเลย ในขณะที่อาจารย์ใหญ่หลี่เสวยซูที่ดูจะไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แกเลือกที่จะกระดกพรวดเดียวหมดแก้ว เหมือนอยากจะให้มันจบๆไป แต่แล้วทั้งห้องก็เงียบกริบ
ความเงียบตรงนั้นแหละครับ คือจุดเปลี่ยนเลย เพราะมันคือช่วงเวลาที่สมองของทั้งคู่กำลังประมวลผลสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น นี่คือหลักการที่ว่าไปเมื่อกี้เลยครับ คือตอนแรกเขาไม่ได้คาดหวังอะไรจากขวดน้ำแร่ หรืออาจจะคาดหวังในทางลบด้วยซ้ำไป แต่พอผลลัพธ์มันดีเกินคาดไปแบบคนละโลก ความพึงพอใจมันเลยพุ่งสูงกว่าปกติหลายเท่า มันไม่ใช่แค่ไวน์อร่อย แต่มันคือการทำลายความเชื่อเดิมๆลงอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
แล้วปฏิกิริยาแรกที่ออกมาจากอาจารย์หวูจ้ายหลังจากที่ได้สตินี้เดียนว่ามันทรงพลังมากนะคะ เขาพูดออกมาว่า เพียงได้ดื่มไวน์นี้ลงไป ฉันก็ไม่เสียชาติเกิดแล้วคำพูดแบบนี้จากผู้เชี่ยวชาญมันหมายความว่ายังไงคะ
มันคือการยอมรับอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ ประโยคนี้บ่งบอกว่าประสบการณ์ที่เขาเพิ่งได้รับเนี่ย มันได้สร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาในชีวิตของเขาแล้ว ทุกสิ่งที่เคยผ่านมาถูกลดค่าลงไปทันที มันคือประสบการณ์ที่จุดสูงสุดของชีวิตที่มาเติมเต็มบางอย่าง ในขณะที่อาจารย์ใหญ่หลี่สวยซูพอตั้งสติได้ก็มาแนวติดตลกหน่อยๆเขาบอกเย่อยู่ว่า เธอเนี่ยสร้างปัญหาให้ฉันแล้วนะ เพราะหลังจากนี้ไวน์แพงๆที่แกสะสมไว้คงกลายเป็นของไร้ค่าไปหมด นี่คือการยอมรับความพ่ายแพ้ในรูปแบบของอารมณ์ขันครับ
อืมหืม ซึ่งมันก็นำไปสู่บทเรียนที่อาจารย์ใหญ่ยอมรับออกมาตรงๆเลย เขายอมรับกับเย่อยู่ว่า วันนี้เธอสอนบทเรียนที่ดีให้ฉัน ฉันถูกรูปลักษณ์ภายนอกของเธอหลอกเข้าเต็มๆ แล้วก็ชี้ไปที่ไวน์ราคาเป็นแสนของตัวเองเทียบกับขวดน้ำแร่ และบอกว่ามันต่างกันราวฟ้ากับเหว การยอมรับที่ตรงไปตรงมาของคนระดับอาจารย์ใหญ่นี่น่าสนใจนะคะทำไมเขาถึงยอมง่ายขนาดนั้น
ผมมองว่ามันเป็นมากกว่าการยอมรับความพ่ายแพ้นะครับ มันคือการปลดปล่อยด้วยซ้ำ คือการยอมรับว่าสิ่งที่มีคุณค่าสูงสูงเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับป้ายราคาแพงๆ หรือภาพลักษณ์ที่หรูหราเสมอไป มันทำให้อาจารย์ใหญ่หลุดจากกรอบความคิดเดิมๆ ที่อาจจะสร้างแรงกดดันให้เขามาตลอดก็ได้ เหมือนเป็นการปลดล็อกตัวเองว่า ต่อไปนี้เขาจะตัดสินสิ่งต่างๆ จากแก่นแท้ของมัน ไม่ใช่จากเปลือกนอกอีกต่อไป
จากปฏิกิริยาที่ซาบซึ้งสุดหัวใจของอาจารย์ทั้งสองคน มันก็นำมาสู่ฉากต่อมาที่ดิฉันว่า ทั้งตลกและลึกซึ้งไปพร้อมกันเลย คือเรื่องของขวดเปล่า ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่า เมื่อมนุษย์เจอกับของที่ดีที่สุดแล้ว พวกเขาจะยอมทำอะไรเพื่อรักษามันไว้บ้าง ตอนที่เย่อยู่กำลังจะกลับ อาจารย์หวูใต้กลับร้องขอในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาขอขวดน้ำเปล่านั้นไว้ค่ะ
ใช่ ตอนแรกเราก็อาจจะคิดว่าเขาจะเอาไปเป็นที่ระลึกใช่ไหมครับ แต่มันลึกกว่านั้นเยอะเลย และการที่เรื่องเล่าให้เย่อยู่บังเอิญได้ยินบทสนทนาของอาจารย์ทั้งสองคนจากนอกห้อง มันเป็นการเปิดเผยธาตุแท้ของความหลงไหลออกมาเลย อาจารย์ใหญ่ถามว่าจะเก็บขวดเปล่าไว้ทำไม และแผนการของอาจารย์หวูใต้ก็คือ จะเอาน้ำมาล้างขวดเพื่อได้ดื่มรสชาติที่ยังหลงเหลืออยู่
โอ้โห ภาพอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิสองคนวางแผนจะดื่มน้ำล้างขวดพลาสติกนี่มันเหนือจริงมากนะคะ ตอนแรกอาจารย์ใหญ่ก็ยังยี้ยี้อยู่เลยนะ ถามว่าจำเป็นต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ประโยคตอบกลับของอาจารย์หวูใต้เด็ดขาดมากครับ คุณจะรู้อะไร ยอมเสียวายไปแม้เพียงหยดเดียว ถือว่าเป็นความผิดมหันต์คำว่าความผิดมหันต์นี่มันยกระดับเครื่องดื่มขวดนี้จากของอร่อย ไปเป็นของศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ มันไม่ใช่เรื่องความงกนะ แต่มันคือความเคารพต่อสิ่งที่ดีเลิศที่สุด และจุดที่พีคที่สุดก็คือ อาจารย์ใหญ่ที่ตอนแรกรังเกียจ สุดท้ายก็ยอมจำนนและบอกว่า แบ่งให้ฉันด้วย มันแสดงให้เห็นเลยว่าพลังของประสบการณ์ที่แท้จริง มันสามารถทลายกำแพงของตำแหน่ง ฐานะ หรือแม้กระทั่งศักดิ์ศรีลงได้อย่างสิ้นเชิงเลย
เอาละค่ะ พอโลกทัศน์ของอาจารย์หวูใต้ถูกเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแล้ว เรื่องราวก็ตัดมาที่ช่วงเที่ยงของวันเดียวกัน เย่หยูเตรียมไวน์ขวดใหม่ใส่ขวดน้ำแร่มาให้อาจารย์อีกครั้ง แต่พอมาถึงหน้าห้อง เขากลับได้ยินเสียงคนกำลังคุยอยู่ข้างใน และนี่คือจุดที่เรื่องราวซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้น เพราะมันคือการปะทะกันของระบบคุณค่าสองแบบเลย
ใช่ครับ
ตัวละครใหม่ที่เข้ามาคือกงจินพ่อของนักเรียนคนหนึ่งที่กำลังพยายามติดสินบนอาจารย์หวูใต้ด้วยไวน์เหมาไถ ซึ่งสำหรับผู้ฟังที่ไม่คุ้นเคยนะคะ เหมาไถไม่ใช่แค่เหล้าแต่มันคือสุราจีนระดับ iconic ที่ถูกยกให้เป็นสุราแห่งชาติเลยทีเดียว การได้ครอบครองโดยเฉพาะรุ่นเก่าๆ มันคือสัญลักษณ์ของสถานะทางสังคม และ connection ขั้นสูงเลยค่ะ
ถูกต้องครับ การที่กงจินเลือกใช้เหมาไทยเนี่ย มันคือการส่งสัญญาว่า ผมมีทั้งเงินและอำนาจ เขาไม่ได้กำลังมอบของขวัญ แต่กำลังยื่นข้อเสนอทางธุรกิจในโลกที่เขาคุ้นเคย แต่ปัญหาคือเขาเดินเข้ามาผิดเวลา เพราะอาจารย์หวูใต้ในตอนนั้นได้หลุดออกจากโลกใบนั้นไปแล้ว ภาพที่เราเห็นคืออาจารย์หวูใต้นั่งและเลียดชิมไวน์จากน้ำล้างขวดเมื่อเช้าอย่างมีความสุข โดยไม่สนใจกงจินเลยแม้แต่น้อย
แล้วพอกงจินวางกล่องเหมาไถ่ลงบนโต๊ะ อาจารย์หวูใต้เหลือบมองแล้วตวาดกลับไปทันทีเลยว่า นี่มันขยะอะไร เอามันออกไปทิ้งซะ การเรียกเหมาไถ่ว่าขยะนี่มันไม่ใช่แค่การปฏิเสธของขวัญธรรมดานะคะ มันคือการปฏิเสธระบบคุณค่าทางสังคมทั้งหมด ที่กงจินยึดถืออยู่เลย
ใช่ครับ มันคือการปะทะกันของโลกสองใบกันแท้จริง ในโลกของกงจิน เงินและสถานะคือตัวชี้วัดคุณค่าสูงสุด เหมาไถ่จึงเป็นของล้ำค่า แต่ในโลกใบใหม่ของอาจารย์หวูใต้ คุณค่าถูกตัดสินจากประสบการณ์ที่แท้จริงเท่านั้น เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาได้ลิ้มลองไปเมื่อเช้า เหมาไถ่มันก็กลายเป็นแค่ของเหลวรสชาติธรรมดาธรรมดาในขวดสวยๆเท่านั้นเอง เขาจึงมองความพยายามของกงจินว่ามันน่าสมเพชและไม่จริงใจ เพราะมันไม่ได้มาจากความเข้าใจในคุณค่าที่แท้จริงเลย
กงจินก็เถียงไม่ออกสิคะ เขาพยายามบอกว่าผมใช้เงินไปตั้งเยอะนะ มันเป็นของแท้อายุเป็นร้อยปี แต่สำหรับอาจารย์หวูใต้ที่มาตรฐานได้ถูกยกระดับไปแล้วคำพูดพวกนั้นมันไม่มีความหมายเลย สุดท้ายก็ไล่กงจินออกจากห้องไป และเรื่องราวก็ดำเนินมาถึงฉากไคลแม็กซ์ที่หน้าห้องทำงานนี่แหละค่ะ กงจินเดินหัวเสียออกมาจากห้อง แล้วก็มาเจอกับเย่หยูที่กำลังจะเดินสวนเข้าไปพอดี พอเห็นว่าเย่หยูหยิบขวดน้ำแร่ออกมาแล้วบอกว่าจะเอามาเป็นของขวัญเหมือนกัน กงจินก็ระเบิดหัวเราะออกมาเลย มองเย่หยูเหมือนเป็นตัวตลก แล้วก็พูดท้าทายอย่างมั่นใจมากว่า ถ้าขยะนี่มอบให้อาจารย์หวูได้นะ ฉันจะยอมใช้นามสกุลเดียวกับนายเลย
ความย่ามใจของกงจินมันไปไกลกว่านั้นอีกนะครับ เขายังพูดต่อว่า ไม่ต้องพูดถึงการใช้นามสกุลเดียวกับนายหรอก ฉันจะยอมเป็นหลานนายเลย นี่คือความผิดพลาดของคนที่ติดอยู่ในกรอบความคิดของตัวเอง หรือที่เราเรียกว่า confirmation bias คือเขาเชื่อมั่นในโลกทัศน์ของตัวเองมากว่า เงินคือคุณค่า จนไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าจะมีโลกทัศน์แบบอื่นอยู่จริง ในสายตาเขาเย่อยู่คือคนโง่ที่เอาน้ำเปล่ามาเสนอให้อาจารย์ผู้ทรงเกียรติ มันเป็นไปไม่ได้ในจักรวาลของเขาเลย
เย่หยูก็รับคำท้าแล้วก็เดินเข้าห้องไป แต่ที่เด็ดคือเขาจงใจไม่ปิดประตู เพื่อให้กงจินได้เห็นทุกอย่างชัดๆ ตอนแรกอาจารย์หวูใต้ที่ยังหงุดหงิดอยู่ก็ตะโกนไล่ แต่พอเงยหน้าขึ้นมาเห็นว่าเป็นเย่หยูเท่านั้นละค่ะ โอ้โห สีหน้าเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความดีใจสุดขีดในเสี้ยววินาทีเลย
อารมณ์ที่สลับขั้วแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้กงจินที่ยืนดูอยู่ต้องเริ่มสับสนแล้ว แล้วพอเย่หยูวางขวดน้ำแร่ลงบนโต๊ะเข้านั้นแหละ ทุกอย่างก็เหนือความคาดหมายของเขาไปไกลเลย อาจารย์หวูใต้ตัวสั่นด้วยความตื่นเต้นถามเสียงสั่นว่า นี่น่าจะเป็น พอเย่หยูพยักหน้ายอมรับเท่านั้นแหละครับ
วินาทีนั้นเลยค่ะ อาจารย์หวูใต้คว้าขวดน้ำแร่เข้าไปกอดไว้แน่น เหมือนสมบัติล้ำค่าที่สุดในโลก กลัวใครจะมาแย่งไป แล้วก็ตะโกนออกมาด้วยความดีใจสุดเสียงว่าของฉันมันเป็นของฉันทั้งหมด ปฏิกิริยานี้มันแทบจะไม่ใช่อาจารย์ผู้สุขุมแล้วนะคะ มันดูดิบมากๆ
มันคือปฏิกิริยาที่แท้จริงที่ออกมาจากจิตใต้สำนึกเลยครับ ไม่มีการปรุงแต่งใด ๆ มันคือความดีใจแบบเด็ก ๆ ที่ได้ของเล่นที่อยากได้ที่สุดในโลก มันคือการแสดงออกถึงคุณค่าที่แท้จริงในแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด ซึ่งภาพนี้เองที่เป็นหลักฐานที่ทรงพลังที่สุดที่ตบหน้าความเชื่อของกงจินอย่างจัง เย่หยูไม่ต้องอธิบายอะไรเลย แค่ปล่อยให้ภาพตรงหน้าทำงานของมันเอง
แล้วเรื่องก็จบลงที่ภาพของกงจินยืนช็อก ตัวแข็งทื่ออยู่หน้าประตู ปากอ้าตาค้างกับสิ่งที่เพิ่งเห็น ในหัวของเขาตอนนั้นคงกำลังคิดถึงนามสกุลใหม่ของตัวเอง และอาจจะกำลังคิดถึงคุณปู่คนใหม่ที่เพิ่งได้มาหมาดๆด้วย เป็นการปิดฉากที่น่าจดจำจริงๆค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจและเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้ก็คือ จนถึงที่สุดแล้ว เรื่องราวก็ไม่เคยบอกเราเลยนะครับว่า จริง ๆ แล้วของเหลวที่อยู่ในขวดน้ำแร่นั้นคืออะไรกันแน่ เย่หยูไปได้มันมาอย่างไร หรือเขาสร้างเม็ดขึ้นมาเองหรือเปล่า ซึ่งความลึกลับตรงนี้เองที่ทำให้เรื่องมันทรงพลัง เพราะมันบอกเราว่า ที่มาหรือป้ายยี่ห้อนั้นไม่สำคัญเลย สิ่งที่สำคัญคือ ผลลัพธ์และประสบการณ์ที่มันสร้างขึ้นต่างหากครับ
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองกลับไปคิดตามกันดูนะคะ
ครับคำถามก็คือ มีสิ่งล้ำค่าอะไรในชีวิตของเราบ้าง ที่เราอาจจะกำลังมองข้าม หรือประเมินค่ามันต่ำไป เพียงเพราะว่ามันไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ในหีบห่อที่สวยหรู หรือมีป้ายราคาแพงๆติดอยู่ เหมือนกับไวน์ในขวดน้ำแร่ขวดนี้ครับ